วิถีเกษตรครีเอเตอร์มันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง หลังจากวางแคปชั่นเรียบร้อยแล้ว เฮาสิใส่แฮชแท็ก ใส่แฮชแท็กคำว่าสมหมายสายเกษตร เฮาบ่พิมพ์ เฮาสิใส่ Google เป็นคำว่าสมหมายสายเกษตร เกษตรครีเอเตอร์ สวนหอมบัวเลยร้อยเอ็ด คำว่าบัวเลยร้อยเอ็ด หลังจากนั้นเฮาก็สิมาแต่งคำเว้าเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาทุ่นระยะเวลาในการทำงานปุ๊บ ให้ใช้เทคโนโลยีซอย ใส่แฮชแท็กเข้าไป ใส่แฮชแท็กเข้าไปปุ๊บ นี่ ปุ๊บ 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 ใส่แฮชแท็กเข้าปุ๊บ ปุ๊บ แต่มันติดตรงที่ว่าคำว่าบัวเลยนี่ มันบ่ใส่ไม้เอกให้จักเทื่อพี่น้อง มีวิธีบ่นี่ เห็นบ่ ใส่ยามใดบ่มีไม้เอกให้จักเทื่อ มันใส่ไม้เอกให้เฮาบ่ได้จักเทื่อพี่น้อง พอสิมีวิธีทำให้บ่ครับ